สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับช่อง Phraw Pinya เพราะว่าช่องนี้มีแต่ของอร่อย คลิปนี้จะมาแจกสูตรต้มยำปลาแห้ง มีวัตถุดิบตามนี้เลย เราจะเอาตะไคร้ หอมแดง ข่า มาทุบๆๆให้หอมนะคะ พราวเป็นคนที่ชอบกินสมุนไพรไทยมากนะคะ เวลากินทีไรซดน้ำร้อนๆเนี่ยรู้สึกโล่งคอมากเลยค่ะ ก็จะใส่เยอะเป็นพิเศษนิดนึง พอทุบเสร็จแล้วทีเด็ดจะอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ไม่เหมือนต้มยำทั่วไปนะคะ จะเอาเครื่องต้มยำที่เราทุบเมื่อสักครู่นี้ มาคั่วในกระทะให้หอมนำพริกแดงจินดา และมะเขือเทศลงไปคั่วด้วยกันด้วยนะคะ คั่วไปเรื่อยๆ จนกลิ่นหอมกระทะเลยค่ะ ตอนนี้ในครัวกลิ่นหอมฟุ้งไปด้วยสมุนไพรค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดใส่เครื่องต้มยำที่คั่วลงไปได้เลย ตามด้วยปลาย่างพระเอกของเราในวันนี้ ต้มไปเรื่อยๆ จนน้ำเดือด ตอนนี้เราก็มาปรุงรสกันดีกว่า ใส่มะขามเปียก ผงนัว ผงปรุงรส และก็เกลือค่ะ จะใช้เกลือแทนน้ำปลานะคะ เพื่อรสชาติที่กลมกล่อมยิ่งขึ้น ปิดท้ายด้วยใบมะกรูด เพิ่มความหอมของเครื่องต้มยำด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มความเผ็ดร้อนและความหอมของเครื่องต้มยำให้เข้มข้นยิ่งขึ้น โดยการใส่พริกป่นแล้วก็น้ำมะนาวเพิ่มลงไปด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูต้มยำปลาแห้ง ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะคะ